อย่าเก่งนะเมื่อกี้เก่งไปหน่อยแข็งแข็งไปหน่อยนะปกติมันก็ไม่ไม่ไม่แข็งหรอกแต่ว่าพอมันโดนกล้องเข้าไปมันจ้องไง
อ๋อ แล้วพี่เอาเต็นท์ไปไว้แล้วเหรอ
vlog แรกอะเนาะ
อืมมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแข็งแข็งนิดนึงก็ยังรู้ความรู้สึกอยู่
ซ้อมปะล่ะซ้อมก่อน
เฮ้ย แข็งแข็งนิดนึงแข็งแข็งนิดนึง ตัวเองกินอะไรอ่ะ
กินอะไรก็ได้
ก๋วยเตี๋ยวไหมก๋วยเตี๋ยวไหม
เตี๋ยวอีกแล้วเหรอ
อะไรวะเรื่องมากว่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเพิ่งกินเมื่อวาน
ข้าวหน้าเป็ดปะเรียกบางแสนนะไปเปล่า
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบ
อะไรวะ แล้วจะกินอะไรอ่ะ ฮะ
อะไรก็ได้
อยากกินร้านอะไรว่ามาเลยเดี๋ยวพาไปวันนี้เดี๋ยวพาไปกินทุกอย่างอ่ะ
ค่ะคุณแม่อยู่ไหนคะ
เอา <laughs> สรุปคุยกับใครวะเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยววันนี้พาไปกินส้มตำร้านประขานอร่อย
อ๋อถึงร้าน
ไป เดี๋ยวพาไปกินอร่อยแน่นอน
เออเออเออโอเค
นี่เหรอวะหนิง ชัวร์เลยเนี่ยเพิงเนี่ย โอ้โหย ผมว่าใช่นะ ส้มตำประขานเนี่ย นั่นเลย วันนั้นสั่งไก่ไปสิบปีเขาบอกว่าอะไรนะจะไม่แบ่งให้ใครเออจะกินบ้างเลยไง
<laughs>
อะไรวะกูก็กินเหมือนกันกูก็สั่งเหมือนกัน ให้มันทำไมอ่ะ
เอาไปอย่างนี้
ให้มัน ให้ ไม่เข้าใจว่ามันต้องตับหวาน กินไงว่าปกติวะมันหวานเลย
อ่า
อิ่มแล้วไปกลับบ้าน เดี๋ยวพาไปกางเต็นท์ ตอนนี้กำลังฮิตเลยกางเต็นท์ <laughs> คืนนี้นอนเต็นท์นะโอเคอะซื้อมาแล้ว
ว่าจะกางได้หรือเปล่า จะกางเป็นหรือเปล่าเหอะ
เดี๋ยวคือ เดี๋ยวคืนนี้จะพาไปนอนเต็นท์แล้วหน่อย
หนักไหมอะ
โอ้หนักว่ะ นี่วันนี้เราจะมากางเต็นท์ กันที่บ้าน ที่อื่นเขากางกันที่อุทยานแต่วันนี้เรานี่เลยครับนี่ ชุดเซ็ตเพิ่งสั่งมาเลยเน่งเท่าไหร่อ่ะ เซ็ตเนี้ยเอาจริงๆนะสองพันหกจะบ้าเลยทั้งเซ็ตนะ
อันนี้เก้าร้อยเก้าร้อยนี่แปดร้อย
ผมให้สามพันหมด
เออไหนแกะดูไหนแกะดู เดี๋ยวแกะจากเต็นท์ใหญ่ก่อนแล้วกันอันนี้มีทั้งชุดเก้าอี้ ชุดโต๊ะวันนี้ เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศเราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันนอกบ้าน จริงๆแล้วตอนนี้ก็หาซื้อยากเหมือนกันนะเต็นท์เนี่ย
เฮ้ย
ไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงอะไรไม่รู้คนฮิตกันเหลือเกิน ฮิตกันกลางแต่เต็นท์เนี่ย อุ้ย ชุดใหญ่เลยนี่หว่า โอ้ย อ๋ออ๋อ เออเอาดึงไง เออ
โอ้ยเดี๋ยวต้องแกะ
เออ อ่ะ เออ เออ โอ้ย โอ้ย มันมันยาวเลยวะ ยาวอ่ะ
อ้าวมันยังมีอยู่ข้างในอีก
โอ้ยทำไมมันถึงซับซ้อนงี้วะเนี่ยยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ยซับซ้อนชิบเป่งเลยวะ จะนอนนอกบ้านเปลี่ยนบรรยากาศนี่มันยุ่งยากจริงๆเลยเว้ย เฮ้ย
กล่องก็เหนื่อยแล้ว
โอ้ยแค่แกะกล่องก็เหนื่อย เออยกขึ้นมาก็ลำบากอะ โอ้ย
ไม่รู้อ่ะ
นี่อันนี้เชือกไว้มัดเต็นท์ จำไว้ด้วยนะ
บอกต้องกาวก่อน
ไม่ใช่จำจำไว้ด้วยนะเพราะว่าเวลาตอนเรารื้ออะแม่งรื้อโคตรง่ายเลยแต่ตอนเวลา
เก็บ
ตอนเวลาเก็บนี่ดิ ไอ้ยัดเข้ ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วหลังคาอย่าไปยุ่งมานี่มานี่มาช่วยนี่
ทากาวก่อน
ทากาวอะไรไม่มีอะไรนักวะเนี่ย แล้ว แล้วกูจะประกอบเป็นไหมเนี่ยอันนี้อะไรอันนี้อันนี้ที่นอนอ่ะ ถุงนอนถุงนอน หายไวป่วงแล้ว เข้าใจ งงชิบเป่งเลยหน้าต่าง จุดกลางเต็นท์ไม่ต้องงงหนุ่มจะนอนคืนนี้ หนุ่มจะกินบรรยากาศความหนาว ไป เฮ้ย เฮ้ย
แมว อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปประกอบที่นั่งต่อ เดี๋ยววันนี้ต้องมีชาครับต้องครบ นะฮะก็บอกเลยว่า ทุกทุกอย่างต้องครบนะฮะ ชุดนี้ก็ทั้งเซ็ตก็จบ
สองพันหก
สองพันหก เห็นเขากำลังฮิตเหลือเกิน เฮ้ยโหเก้าอี้นะฮะ กางแบบง่ายๆ เรียบร้อยนะครับ ฮ่าฮ่าแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาจิบ จิบชาร้อนๆพร้อมอากาศเย็นๆนะฮะในบ้านนะฮะเหมือนเราอยู่เขาใหญ่ คืนนี้จะมีช้างมีหมีมาเกาะข้างเต็นท์เราไหมเนี่ย
ใช่หมีเหรอ
หมีนะมีหมีนะคือเนี้ย
ไหนจริงเหรอ
จริง
พาไปดูหน่อย
จบครับสำหรับ การกางเต็นท์คืนนี้นะฮะก็บอกเลยว่า คืนนี้เราจะมารับบรรยากาศนะฮะนี่ฮะเขา บรรยากาศลำธารเย็นๆอากาศหนาวๆจิบชาเย็นๆตอนเช้านะครับมีที่นั่งนะฮะสำหรับ ดูบรรยากาศนะฮะที่ลมกำลังเย็นๆหนาวๆแบบนี้นะฮะโอ้โหสุดยอด บอกเลยสุดยอดป่ะ สุดยอดฮะชุดนี้นะครับไม่แพงนะครับ สองพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะฮะนะฮะตามห้างสรรพสินค้าทุกที่นะฮะไปเลยนะฮะโคแมน จบ เป็นไงอากาศโคตรเปรี้ยวอ่ะ นี่กางเต็นท์ที่บ้านแล้วเนี่ย ว้าว
แล้วเขา
บอกเลยว่า
แล้วเขาจะนอนหลับไหมเนี่ย
เอา อากาศชิลๆแบบนี้
ไม่ปกติไม่ได้นอนเต็นท์ไง
ก็วันนี้นอนเต็นท์ไงก็เปลี่ยนบรรยากาศไง แน่นอนสบายหลับสบายอากาศเย็น หนาวไหม
หนาว
หนาวมากแต่บอกเลยว่าโคตร feel เลย แบบได้ feel มากอ่ะผมชอบนะจริงๆนะ หนาวละ
อืม
เหมือนอยู่เขาใหญ่เลยอะแบบอารมณ์อารมณ์เหมือนแบบได้ไปเที่ยว กางเต็นท์จริงๆนะครับแล้วก็บอกเลยว่า แม่งสุดมาก นะฮะนี่กางเต็นท์ที่บ้านก็เท่ก็ก็เท่ได้นะบอกไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวไปลองนอนก่อนว่าจะนอนหลับไหม
อืมไปลองนอนมีมีลองนอนด้วยนะเดี๋ยวบอกเลยว่าจะเต็ม คืนนี้ ต้องตามเฮ้ยมีไฟด้วย อืม บรรยากาศในเต็นท์โคตร อุ่นเลย นี่เอ้ยมีไฟด้วยนะนี่นะ นี่ยังไงยังไงยังไง โห แล้วบอกจะหลับไหมดู โอ้โหตายขดเลย ขดยังกับแมว ไปนะ